DLIT Classroom ห้องเรียนแห่งคุณภาพ ห้องเรียนจากครูต้นแบบของโรงเรียนชั้นนำ วิชาวิทยาศาสตร์ป.1
รู้จักอวัยวะภายนอกอะไรบ้างที่นักเรียนได้ยิน อะไรบ้างคะ หัวอ่ะสะกดลูกสะกด
กว่า 20 บทเรียน
เพื่อนจะเป็นคนวาดเดี๋ยวรอดูหน้าตารัฐศาสตร์นะคะ จะมีอวัยวะครบ
ถ่ายทอดการจัดการเรียนรู้ในหัวข้อที่ยากเพื่อช่วยเหลือครูในห้องเรียนปลายทาง
ลำต้นของตำลึง เป็นลำต้น
ห้องเรียนแห่งคุณภาพ DLIT Classroom เปิดเรียนพร้อมกันแล้ววันนี้